ตื่นก็ตื่นสวยๆตัวจานมาลางงานบ้านบ่เฮ็ดและเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็นจังสี่ลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
มีสิริหักมีเงินเที่ยวพ่อแม่เลี้ยวทางจังก็บ่พ่อรอผู้นำใช้สว่างเข้าบ้านเอื้อนใส่ขี้ข้านขี้ข้านลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า ย่ามของเงินแต่ละครั้งแต่ละเถือหัวพ่อแม่จะว่าหลงหลงเสือได้ทอได้ก็ใส่ไปบ่เหลือ
เบื่อบ่เข้าใจลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผ
โอ้น้องลาสงสารพ่อแม่เจ้าเหตุงานเศร้าคำเน็ตเด้อลา
ว่าว่าดอกที่บ่บอกให้ผู้ใดได้ยินที่ขอกินและผู้เดียวตอนนี้จงการนี้หรือว่ากระดุนบทตำบุรโตไอสาธุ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  เจ้าอูแม่ดอกลันทมดูไม่ตากลมละเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเย็น จับเช้า จับเย็นนะจนพี่นี่เป็นนะเพื่อนเล่นกับโน แม่ไอ้ายบ่ยังผมจะครั้งผมกับบ่ว่าดอกถึงบ่บอกให้ผู้ใดได้ยินที่ขอกินละผู้เดียวตอนนี้จงกานีหรือว่าการุณ
เออ
ผลทบุญโตไอสาธุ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 
เออ
นางลากกูไหมสองเข่ามันจะบอกยังไงไหมแหมสมภาพฟ้าแล้วคุณ